โอ้ต้นงามๆแบบนี้มีเคล็ดลับอะไรในการดูแลไหมคะ
มีค่ะ
มีค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราถอนหญ้าก่อนนะ ถอนหญ้าก่อนนะทุกคน
นี่แล้ว
เดี๋ยวไป
มีนางฟ้าถอนหญ้า
<laughs>
นางฟ้าต้องมาถอนหญ้าเองแล้ว
เอา ช่วยกันดูแลต้นไม้
ถอนหญ้าเตรียมไป
อันนี้เห็นไหมว่า
เตรียมมาผักเข้าไป
ความชื้นอะเราใช้แกบเห็นไหมเนี่ย
แกะให้ช่วยรักษาความชื้น
มัน จะช่วยรักษาความชื้นได้ดี แกบก็ได้หรือฟางแห้งก็ได้เนี่ย อันนี้ก็จะมีฟางแห้งบ้างใบไม้แห้งบ้าง สวัสดีค่ะนางฟ้าการ์เด้นค่ะ วันนี้พามาชมต้นพันธุ์สวยๆเด้อนะคะ อันนี้จะเป็นเลม่อนยูเรก้าด่างนะคะ ตัวนี้ด่างทั้งใบด่างทั้งลูกเลยนะคะ ต้นพันธุ์สวยๆเลยค่ะ พามาดูต้นพันธุ์นะคะ ที่จัดส่งเนาะ แบบนี้เลยนะคะ รากเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย พอไปถึงนะคะ สามารถลงปลูกได้เลยจ้ะ ไม่ต้องอนุบาลแล้วนะคะ